สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะจำผมได้นะ ผมเป็นที่ครีเอทีฟ แล้วก็ สำหรับ คลิปในวันนี้ อย่างที่ทุกคนเห็น ข้างหลังกันนะครับผม เราอยู่กันที่ มอกรุงเทพครับผม ซึ่งภายในวันนี้มอกรุงเทพเขาจะมี งาน Open House Private Tour ดังนั้น ซึ่งชื่อก็บอกอยู่ว่า Private Tour ดังนั้น การมาก็จะผ่านการลงทะเบียนและ ส่วนตัวคนก็จะมาน้อยหน่อย ซึ่งตอนนี้สายแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับผมไป เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ เข้ามาในมอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาให้ไปตึก ที่ตึก A3 ซึ่งผมว่าสายมาก โอ้ เสียดายมากเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาถึงแล้ว อย่างน้อยก็มาถึง เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะว่า เขาจะให้ไปไหนต่อ ตอนนี้เรากำลังไปที่ ตึก A3 ก็นั่นแหละ ไป ตอนนี้จุดที่เด็กเขาเข้า Open House เขาอยู่ไหนกันนะครับ
กรุงเทพครับ
อยู่ตรงไหนนะครับ
กรุงเทพต้องพาไป
ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถามจุดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กันที่ตึกนิเทศ แล้วก็ กำลังนั่งรถรางไป คือเมื่อกี้มาตอนแรกคือไม่รู้เลยเลยเว้ยถามตรงจุดคัดกรองที่เขาไม่มีคนแล้วนะ ก็คือ เขาไม่รู้กันเว้ยก็เลยมาถามคนขับรถราง ก็แค่ผมเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันอีกทีที่ตึกนิเทศเลย ตอนนี้ครับทุกคน เราอยู่กันที่ตึกฟิล์ม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายกล้องหน้าให้ดู คือตอนนี้เขากำลัง เล่นกล้องกันอยู่ ซึ่งผมมาแล้วพวกพี่เขาบอกว่าสามารถไปเล่นได้ เดี๋ยวก็อีกสักพักก็จะมูฟไปตึกนิเทศละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆไว้สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผม
You hit me with a call to your taste. Ain't been out in a while anyway. Was hoping I could catch you dark smiles in your face.
ครับผม
ส่วนโซนขวามือที่เราเห็นจะเป็นโซนของอุปกรณ์แล้วมันจะมีพวกไฟพวกกล้องเนี่ยเวลาพี่ๆเขามายืมก็จะเป็น station ตรงเนี้ยเขาก็มายืมอุปกรณ์กัน
อืม
เดี๋ยวช่วงถ้าหมด week นี้ไปเดี๋ยวมันจะไม่มีกล้องให้โชว์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปถ่ายทำกันละ
อืม
สตูดิโอ3จะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายรูปเนาะ2ก็จะใช้สำหรับการถ่ายหนังด้วยถ่ายโฆษณาแต่ว่าสตู1จะใหญ่ที่สุดนะครับสตูทุกสตูขนาดประมาณ3ชั้นเนาะ ใหญ่ใหญ่พี่คิดว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียครับดูจากรูปก็ได้เวลาพี่เขาจัดไฟเป็นยังไง ถ่ายโฆษณาถ่ายหนังนะครับ
อืมครับผม
อุ้ยเย็นนะครับทำไม
โอ้ยหนาวมาก
ก็ เห็นไหมมันก็จะใหญ่มากก็ตัวสตูดิโอเนี่ยก็ขนาดประมาณ
โห
3-4 ชั้นเนาะดูจากตรงนี้ก็ได้บันไดครับเวลาจัดไฟนะครับเราไม่ต้องปีนขึ้นไปเนาะมันจะมีสลิงสไลด์ลงมาแล้วก็คอยจัดไฟมันอยู่ที่ตำแหน่งที่เราทำในภาพยนตร์เนาะ
อืม
ใช่ก็คืออุปกรณ์ที่เรียนที่นี่ก็คือนักศึกษาได้ใช้ระหว่างเรียนเลยไม่ต้องแบบจบไปอะไรเงี้ยครับ พวกพี่ๆแก๊งบุฟเฟ่ก็จบจากที่นี่ไปใช่ไหมก็ไปทำงาน
อือฮึ
Workpoint
อืม
เขามีหนังเป็นของตัวเองบางทีก็เป็นนักแสดงแล้วแต่เนี้ยเพราะว่าใน track การเรียนมันก็มีนักแสดงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมก็จะอลังนิดนึงบางที พวกสตูดิโอจากต่างประเทศก็อาจจะมาเช่าใช้ด้วยนะครับอย่างปกติก็มีของสิงคโปร์อะไรเงี้ยเข้ามาบ้างนะครับ
อือฮึ ครับผม
ประมาณนี้ส่วนก็คือจริงๆมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ที่นักศึกษาจะจัดนะครับ ถ่ายพวกโฆษณาเขามาใช้ตรงนี้แล้วก็เป็น green screen ด้านหลังอะไรเงี้ย ใช่ประมาณนี้เนาะโอเคไป
ครับผม
เนาะคนไหนแบบมีข้อสงสัยคำถามอะไรเปล่าเรื่องของทุนการศึกษาก็ถามได้นะแบบมีทุนอะไรบ้างที่นี่ค่าเทอมแพงไหมสนใจคณะสาขานี้ประมาณเนี้ยครับผม ถามได้หมดเลยนะ
จริงจริงจริง
หรือถ้าเกิดเราไม่อยากถามอ่ะเราก็สามารถเดินถ่ายรูปรอบๆได้นะครับผมเอาไปลง portfolio ได้นะแบบ
จับได้ลูกจับได้ไม่
โทษโทษโทษ มันคือทุนทุนหนึ่งที่แบบให้เปิดโอกาสให้เด็กที่แบบมีความสนใจเรื่องนิเทศศาสตร์เนี่ยได้เข้ามาเวิร์กช็อปแล้วก็ได้ทุนเรียน4
อ่าฮะ
ปีเลยนะ
เออ
ใช่ก็ประมาณนั้น
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เรียนรู้เกี่ยวกับนิเทศศาสตร์ดีกว่า แล้วก็น้องเก่งเนี่ยอยู่ปีอะไรนะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแต่เราก็รู้จักทุกอย่างในสตูดิโอเนี้ยอย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมติเราเรียน broadcasting เนี้ยก็คือในสตูเนี้ยเขาก็จะไว้สำหรับเรียนบอร์ดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรียนบอร์ดจริงอ่ะเราจะได้ปฏิบัติก็ตอนแบบปี2เทอม2หรือแบบอาจจะเป็นปี3เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเราอยู่บูก้าเทนนะมันก็คือพื้นที่ที่ให้เรามาลองว่าแบบอันเนี้ยเราชอบจริงหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นพวกดาราศิลปินอะไรเงี้ยเขาก็จะมาลองอะไรอย่างงี้กัน น้องอาจจะไม่เห็นภาพลองพูดถึงแบบผลผลิตไหมรู้จักแบบพี่กิตทรีแมนดาวไหมพี่โจลินโฟอีฟพี่ธรรมชาติ TikToker อะไรเงี้ยเขาก็อยู่บูก้าฮาเลนมาก่อนแล้วที่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะเพาะปลูกปลูกฝังใช้คำแบบว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับใครสนใจลองมาได้เลยแล้วก็มันจะมีโบนัสก็คือทุนเรียนฟรี4 ปีก็คืออันเนี้ยอาจจะมองเป็นโบนัสแต่ว่าสิ่งที่ได้จริงๆก็คือในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็มิตรภาพมากกว่าใช่ไหมครับ ใช่ใช่เข้าใจใช่ไหมพี่พูดว่าอะไร <laughs>
ฉันไม่รู้และคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที ฉันไม่รู้เลยคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่
ไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที หากเธอต้องการให้ฉันเป็นมากกว่านี้ บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวรักที่มี มันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บ มาคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่น และสับสนเหลือเกินฉันไม่รู้และคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน
เอาล่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วหมดวันไปแล้วตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะทุกคนเรามากันตั้งแต่ บ่ายโมงคลิปนี้อาจจะถ่ายอะไรได้ น้อยๆหน่อยนะเพราะว่า มันก็คือ มา Open House ของวันเนี้ย คือมันจะเป็นแบบประมาณ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Open House BU Private Tour ซึ่ง การที่จะเดินไปแต่ละที่อ่ะเขาจะมีเป็นทัวร์ๆเว้ยเขาจะแบ่งคนไว้เป็นล็อกๆเป็นทัวร์นั่นแหละ ประมาณนั้นแล้วก็ ไปที่ต่างๆไปดูแต่ละสาขาแต่ละคณะแบ่งกลุ่มกันไปประมาณนี้ซึ่งระหว่างที่เราแบ่งกลุ่มกันไปก็ ไม่ได้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรมากเท่าไหร่โหแสงแต่ก็ อาจจะมีประมาณคร่าวๆประมาณนี้เว้ยทุกคน สำหรับ รอรถก่อน ซึ่ง พวกพี่ๆที่มอเขาบอกมาว่า อาจจะมีจัดอีกแต่จะเป็นภายใน ต้นปีหน้าเขาบอกว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนมกราจะมีการจัด Open House อีกแต่จะเป็นแบบใหญ่ก็คือแบบ เปิดให้ walk in เข้ามาได้ปกติเหมือนที่ผ่านมาทุกคน ซึ่งปีนี้ก็ เล็กๆน้อยๆก่อน ซึ่งถามว่า สิ้นเดือนมกราผมจะมาไหมก็ น่าจะตอบว่า คิดว่าน่าจะมานะทุกคน ก็ สามารถ รอคลิปรอติดโอ้โหแสง รอติดตามคลิปผมได้เลย แสงโอเค ซึ่งตอนนี้ก็ เรากำลังจะ กลับบ้านกันแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที